ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาทานส้มตำกันค่ะเพื่อนๆ ส้มตำ อุ้ยตก <laughs> ส้มตำนะคะ ส้มตำหอยดองไทย ออกไปข้างนอกเมื่อกี้ไม่ได้ซื้อเครื่องเคียงมา ไม่ได้ซื้อข้าวเหนียวมา นี่ ค่ะ ส้มตำค่ะ ส้มตำนี่ค่ะ มาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆค่ะ มาทานด้วยกันเนาะ ส้มตำหอยดอง ก็เนาะไม่รู้จะกินอะไรเพื่อนๆกลางวันอะ ไอ้นุ่นก็แล้วไอ้นี่ก็แล้วเบื่อกับข้าว <laughs> วันนี้ก็คือขอซอยส้มตำเนาะ กะหล่ำปี กะหล่ำปีถ้าตามร้านส้มตำอะไม่ค่อยอยากกินนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็น เขาไม่ล้างเขาหั่นแล้วก็ใส่ถุงแล้วเลยทีนี้ของเราเราล้างของเราเนาะ เรานั่นอะ <laughs> กินคนเดียว อร่อยดี หัวมันออกชัดๆขืนๆนิดๆไอ้นั่นนั่นเหม็นหืนๆแต่ก็คั่วใหม่เนาะเอาไปคั่วใหม่เพราะว่ามันนั่นไง มันนานแล้วอะ เดี๋ยวจะใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้ ทานส้มตำค่ะ <laughs> แซ่บค่ะเพื่อนๆ เวลาที่นั่น วันนี้เช้าไม่ได้ขึ้นอะไรนะคะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าพอดี เนาะ พอดี ไป นั่นอสมมา มาถึงก็เหนื่อยไงร้อนด้วย ก็สิบโมงกว่าแล้วก็ไม่เอาแล้วไม่ขึ้นแล้วก็ขึ้นเดี๋ยวก็ สิบเอ็ดโมงหรือเที่ยงอะไรเงี้ย เดี๋ยวก็มีลูกค้ามามั่งอะไรมั่งก็เลยต้องไม่ขึ้นเนาะ เราต้องหยุดแล้วก็ นั่นเนาะทานส้มตำกันค่ะ ไปแจกทรายอเบดมา ทรายอเบดที่ นี่ค่ะอันคนเดียวนะเพื่อนๆเนี่ย ไปแจกทรายอเบดที่ <coughs> หมู่บ้านพิโลกเมืองใหม่ ก็มันก็เป็นหมู่บ้านใหญ่เนาะ หมู่บ้านพิโลกเมืองใหม่เนี่ยเป็นหมู่บ้านแรก ที่เกิดขึ้นใน หมู่ห้าเนาะในไพชุมพล เกิดก่อนเซ็นทรัลเพราะว่ามัน เหมือนเขามาซื้อที่เมื่อก่อนนี่ซื้อที่ถูกมากได้ละสองสามหมื่น คนเมื่อก่อนก็เงินสองสามหมื่นเนาะเมื่อสามสิบสี่สิบปีที่แล้วอะ เงินสองสามหมื่นก็ แพงแล้วเนาะ เมื่อก่อนเนี่ย เขาก็เลย ควานซื้อ ก็เลยมาเป็นหมู่บ้านไง ที่เยอะมากอะ เขาซื้อที่แบบ เป็นร้อยๆไร่ละมั้งเนี่ย คนละห้าไร่สิบไร่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ กว้าง แต่ปีสามแปดน้ำท่วมเนาะมันเขาก็เลยต้อง ทำใหม่ต้องพัฒนาใหม่ให้มันนั่นระบบน้ำไง ปีสามแปดที่มันท่วมเพราะว่ามัน ไอ้คอสะพาน ตรง ตำบลจอมทองแล้วมันแตกไงมันแตกแล้วก็ มันกลาง เขาไม่ให้ปล่อยไปทางบ้านเขา ไทยจุมพลก็เลยท่วมท่วมเยอะด้วยนะทางหลัง แต่ที่บ้านนี้โชคดี คือท่วมเหมือนกันแต่ไม่เข้าบ้าน ทั้งๆที่เมื่อก่อนนี้บ้านเป็นบ้านต่ำๆเนาะมันท่วมแต่มันไม่เข้าไง ตื่นมาก็คำดูน้ำข้างเตียง <laughs> ว่าว่าถึงกูถึงหรือยังอะไรอย่างเงี้ยอืม มันเป็นอะไรเนาะ ก็ดีที่ที่มันหยุดไงที่มันหยุด พอมันหยุดปุ๊บมันก็ไป ไปแต่มันก็เนาะ แต่กว่าจะน้ำจะไปหมดก็หลายวันนะโอ้โหตอนนั้นอะ ลำบากมาก เนาะออกไปไหนก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย หาอะไรก็ไม่ได้ เป็นอะไรที่ลำบาก แล้วหมู่บ้านพิษณุโลกใหม่ๆก็จะมีแต่ข้าราชการ ตำรวจทหาร แล้วก็ครู เขามาซื้อกันไง มาซื้อบ้านอยู่อะไรเงี้ย แล้วบ้านบางหลังหลังใหญ่มาก <laughs> เนาะมันเป็นอะไรที่แบบ หมู่บ้านขยายนะพอมามีเซ็นทรัลยิ่งเจริญใหญ่เลย พอมีหอพักมีอะไร โครงการก็ถึงข้างบ้านเนี่ยแต่ก็คือยังซื้อไม่หมดยังขายไม่หมดเนาะ เพราะเขาซื้อที่ไปเยอะเกินไงแล้วบางที่ก็ ก็ซื้อเป็นดินปะที่ดินเปล่าเขาก็ถูกธนาคารยึดบ้างอะไรบ้าง เพราะบางคนแบบ เหมือน เขาย้ายอะเนาะเขาก็เลยไม่ ไม่นั่นละไม่ส่งต่อหรืออะไรเนี่ย ทหารยึดไปอะไรเงี้ยเขาเพราะว่า แล้วมันเป็นที่ป่าอะไรเงี้ยบางทีเขาก็ส่งไม่ไหว เขาก็เลยนั่น แต่ที่เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ เนาะเป็นหมู่บ้านหมู่หมู่บ้านแรกเลยของ หมู่ห้า แล้วต่อมาก็มี หัสนันมีพิษณุชัยป้าอะไรเยอะแยะตอนเนี้ย <laughs> ก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆเนาะขอบคุณค่ะ มาทานส้มตำกัน ทานไปคุยไปเนาะ เสียดายไม่มีเครื่องเคียงไม่ได้ซื้อข้าวเหนียวมาเมื่อกี้ ผ่านร้านข้าวเหนียวแท้ๆนะ <laughs> นึกไม่ถึงไง ลืมไปว่าปอกมะละกอเข้าไว้ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆค่ะเนาะขอบคุณมากๆค่ะเนาะ มาพูดคุยกันเนาะเพราะว่าคิดถึงเพื่อนๆ เมื่อเช้า ไม่ได้ขึ้น แต่ขึ้นก็โมมาก็สิบโมงกว่าแล้วไม่ไหวร้อนด้วย ก็เลยมาพักผ่อนเดี๋ยวจะแว้นไปดูเพื่อนๆสักหน่อยแล้วก็ เดี๋ยววันนี้อาจจะขึ้นไวนะคะเพื่อนๆเนาะ นี่วันอาจจะขึ้นไวสักนิดนึง อร่อยนะเพื่อนๆตำกินเองอะมันมันถึงเครื่อง ที่นั้นหลานก็ไปซื้อมาจากไหนไม่รู้โอ้โหไม่ได้ไม่ได้เรื่องเลย หลานก็บอกว่าคนรอเป็นแถวเลยนะแม่พ่อแก๊ปอืมเดี๋ยวตายตายหญิงฉันซื้อกินทีเดียวฉันไม่เอาแล้ว <laughs> คือมันไม่ได้ส่วนแสรสชาติเราไง อืมมันมันจะจืดชืดอะไรเงี้ยต้องมาเติมปรุงใหม่ เพราะว่าเรา คนบ้านนอกเนาะเราไม่ได้กิน แบบที่มันจืดจืดชืดๆขอบคุณนะคะเพื่อนๆค่ะเนาะขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณที่มาดูคลิปให้มากดนอนให้แล้วก็ ทักทายกันนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะคลิปนี้บ๊ายบาย